ผมไปเดินทางไปชัยภูมิ ซึ่งตัวเขาเองเขาบอกผมไม่เข้าแล้วกรุงเทพเพราะผมไม่มีตังค์เราก็ไปเปิดคัดเลือกที่โรงเรียนกุดน้ำใสแถวชัยภูมิใกล้บ้านเขานั่นแหละใกล้อำเภอพิมายอ่ะเขาก็มากับใครผมไม่ทราบนะมาถึงปุ๊บเขาก็นั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่บอกผมไม่คัดได้ไหมผมสมัครแล้วแต่ผมไม่คัดเพราะผมเจ็บผมเจ็บมันคัดไม่ได้เออผมว่าไม่เป็นไรอ่ะหนูไม่ต้องคัดเลือกหรอกเราดูหน้าดูตานี่ตัวใหญ่ดีนะอายุเท่าไรตอนที่เราเรียกมาก็สิบห้าจะขึ้นสิบหกแล้วครับขึ้นมอะไรมสี่โอ้เราดูแล้วพอดูโง่เฮงดูอะไรแล้วไอ้นี่สู้นี่พอคัดเสร็จปุ๊บเขาก็เข้ามาถามว่าผมได้ไหม ก็เราไม่คัดเนี่ยคนอื่นเขาคัดเลือกเราไม่คัดจะได้ได้ไงล่ะเราแกล้งโกหกเขานะแล้วสุดท้ายเราก็เรียกเขาประกาศรายชื่อมีธีรศักดิ์เผยพิมายซึ่งสตาฟโค้ชก็งงว่าเอ๊ะจารย์ไปเอาชื่อมาจากไหนยังไงเอามาเถอะมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นความรู้สึกว่าบอกหนูแล้วเราเล่นบอลยังไงเนี่ยเราไปเล่นกับใครยังไงแล้วซ้อมไหมไม่ค่อยได้ซ้อมหรอกครับเพราะว่าต้องช่วยพ่อแม่พ่อแม่ไม่มีฐานะอยู่แล้วพอเขาพูดเรื่องความจนเนี่ยตอนนี้แม่เป็นมะเร็งพ่อก็หาเช้ากินค่ำเป็นอย่างเงี้ยพอเข้าตัวนี้มันมันสะดุดในใจเราไงเออแล้วแล้วเราทำอะไรก็ช่วยหุงข้าวหุงปลาให้แม่กินนี่แหละเพราะแม่ก็ไปทำงานไม่ค่อยไหว เราก็เห็นว่าเด็กเอ๊ะเด็กคนนี้กตัญญูดีแล้วก็ดูหน้าตาดูลักษณะท่าทางเขาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนดื้อและคนเกนะแล้วก็ดูแล้วถามเพื่อนๆเขาที่มาด้วยเฮ้ยไอคนนี้เป็นไงวะไอเล่นดีนะแต่มันไม่ค่อยมีเวลาซ้อมมันมันมันประสบปัญหาเช่นนี้เราก็เลยโอเคอะไม่เป็นไรถ้าจะพลาดอีกก็ก็ถือว่าดวงเราไม่ดีเองแต่ปรากฏว่าผลเป็นบวกไม่พลาดก็ได้มาอย่างที่เห็นเนี่ยแล้วเขาเล่นให้ดูจากเล่นเซนเตอร์ขยับขึ้นมาเล่นกองกลาง ขยับมาเล่นศูนย์หน้าในบอลเจ็ดสีแล้วทุกวันนี้เขาเล่นศูนย์หน้าของทีมชาติไทยนี่คือธีรศักดิ์เผยพิมายครับที่ทุกวันเนี่ยเขาก้าวมาจากตรงนี้ จากที่ไม่มีอะไรเลยไม่เคยต่อรองผมไปแข่งเกเตอร์เลตนะชิงแชมป์โลกที่ประเทศสเปนนะธีรศักดิ์คนหนึ่งนะที่สร้างประวัติทีมชาติไทยผมไปวันแรกนะครับเขาเลี้ยงรับรองกันนะเอาทีมต่างชาติมาเยอะแยะหมดยี่สิบกว่าประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลาตินอเมริกันทั้งนั้นเลยพวกบราซิลอาร์เจนตินาโคลัมเบียอะไรนี่นะทั้งนั้นเลยเขาบอกเขาเข้ามาหาเราเนี่ยในฐานะเราเป็นคนไทยเหมือนเขาอยากจะพูดว่าเราเป็นหมูสยามหรือเปล่าเขาบอกไทยแลนด์ เหมือน no football นะ Thailand boxing เขาทำท่าต่อยต่อยเราดูเนี่ย Thailand Thailand พอไปจับกลุ่มสายแล้วมีทั้งโปรตุเกสมีทั้งสเปนอะไรอยู่ในนั้นถามด้วยกันเนี่ยแล้วปรากฏว่าเราเข้าไปที่หนึ่งในสายนะแล้วเราเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ชิงกับสหรัฐอเมริกานะ ผมถือว่า ผมเอาสามารถที่จะเอาให้ฝรั่งที่ยืนรอบๆสนามฟุตบอลเนี่ย เคารพ เพลงชาติไทยได้ผมถือว่าภาคภูมิใจมาก เพราะจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะข้างสนามนะครับเปิดเพลงชาติไทยแล้วก็ฝรั่งต้องลุกขึ้นมาให้เกียรติเราเราก็ดูแล้วว่านี่คือความภาคภูมิใจของผมนะกับธีรศักดิ์ ที่ก้าวกันมาเขาเหมือนแบบมันเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นอวัยวะอะไรสักอย่างหนึ่งตัวเขาเองตอนนี้เขายังไขว่คว้าหาเราตลอดว่าอาจารย์อยู่ไหน อยู่บริเวณไหน ของประเทศไทย นะเดี๋ยวผมจะไปหาอาจารย์อย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีข้อผูกพันกับเราว่าเรื่องต่างๆนานาชนิดเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยนะครับ